สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็จะมาเปิด อันนั้น ตายอด ต้นมะม่วงสุกอันนั้นเนาะ ถือว่าเสียบ ติดยอดไว้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ แต่ตอนนี้พร้อมจะเปิด ให้แตกยอดอ่อนเนาะ ง่ายๆเนาะเทคนิคก็ คือเราจะแกะเทปเขียนออก เนาะ แกะเทปออกนี่ จะมีลักษณะตุ่มใสๆเนาะ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่นะ เขียวๆใสๆนี่เนาะ ตุ่มใสๆ ยอดนี้แก้ไว้ จะบ่เกิน หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็จะแตกยอดเนาะ หรือถ้าไวสุดก็ สองสามวันก็เริ่ม แตกใบอ่อนเนาะ นี่เป็นโศกอันนั้นเนาะ ต้องขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะคือว่าเรา บ่มีขากล้องแล้วก็ ใส่มือจับแน่เนาะถ่ายแน่ภาพจะอาจจะ บ่ละเอียดคมชัดปานใดเนาะ นี่เนาะ หลังจากแกะเทปเขียนออกแล้วเราจะตัดยอดเนาะ นี่เนาะเราจะตัดยอดของต้นตอออกเลยเนาะ นี่ เนาะ เราจะตัดออกเลย เพื่อว่าให้ ธาตุอาหาร ส่งมาเลี้ยงยอดพันธุ์ดีเนาะให้ให้ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ ขยายโตเป็นต้นพันธุ์ต่อไปเนาะ ง่ายๆพี่น้อง เนาะ เราก็จะสืบต่อเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ มีหลายยอดอยู่ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง khambay kased channel เนาะ ขอขอบใจบ๊ายบาย